สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Cat Mew Photo ครับ มื้อนี้นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับตลาดเช้านะครับ ก็มาขายของตลาดคือเก่านะครับ มื้อนี้เราจะมี ฟักหอมพร้อมนะครับ อันนี้หน่วยละสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็พริก กล่องใหญ่นี่ยี่สิบบาทนะครับ กล่องน้อยนี่สิบบาทนะครับผม ก็มีเป็นมะนาวนะครับ ขาดบ่ได้นะครับบักม่วงกวนนะครับ จานน้อยนี่จะเป็นจานละสิบบาทนะครับ ก็ถือหน่วยละสองบาทนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้บักนาวแป้น น้ำหลายๆเลยครับผม ถุงเท่าไหร่นี่
ซาวบาท
สามบาท สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบครับผม นี่นะครับ เอาครับ มื้อนี้ก็ ปิดตลาดแล้วนะครับก็ได้เวลากลับบ้านนะครับผม ขอจบคลิปนะครับพาเบิ่งนะครับ มื้อนี้เป็นคลิปขายพริกนะครับ ขายพริกขายบักนาวนะครับ นี่นะครับ เตรียมของกลับบ้านแล้วนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เด้อนะครับผม สวัสดีครับ